เรียกว่าเมื่อคืนดีกว่า เหตุการณ์ผ่านมาแค่ชั่วโมงกว่า
อืม
เกมกระชับมิตรระหว่างฝรั่งเศสกับเยอรมนี
อ๋อ
อ๋อที่ว่ามีเหตุร้าย
ผมขอพูดเรื่องนี้ก่อนเลย
ครับ
มีเหตุการณ์วุ่นวายเกิดขึ้นนะครับมีการใช้อาวุธปืน
ใช่
แล้วก็วัตถุระเบิดด้วย
อืม
อืม
นะครับ ก็มีผู้ที่ได้จับเป็นตัวประกันด้วยนะครับ ไปติดตามเรื่องราวนี้ด้วยกันเลยครับ นี่นะครับก็เป็นหลังจากเหตุการณ์ความไม่สงบในกรุงปารีสนะครับ ภาพแรกเป็นที่ประเทศฝรั่งเศสเนี่ย คือมีการใช้อาวุธปืนแล้วก็วัตถุระเบิดนะครับ แล้วก็มีคนร้อยกว่าคนโดนจับเป็นตัวประกันนะครับ ที่โรงละครกลางเมืองโหนี่เป็นเหตุการณ์ที่วุ่นวายซึ่งซึ่งมันเกิดขึ้นในช่วงที่แบบว่าฟุตบอลระหว่างกระชับมิตรระหว่างเยอรมนีกับฝรั่งเศสเตะกันอยู่ด้วยนะครับ
สดๆร้อนๆเลยอ่า
ครับ
นายกเทศมนตรีกรุงปารีสเนี่ยต้องออกแถลงการณ์ให้ประชาชนเนี่ยห้ามออกจากบ้านเลยนะครับ รวมทั้งนายบารักโอบามา ประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกายังออกมากล่าวว่า เหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่เพียงการโจมตีคนในปารีสนะครับ แต่เป็นการทำลายมวลมนุษยชาติเลยนะครับ เหตุการณ์ก็ถือว่าวุ่นวายมากนะครับ ส่วนลีดรอติชนะครับผู้วิเคราะห์เกี่ยวกับการรักษาความปลอดภัยมองว่าเหตุร้ายครั้งนี้เนี่ยซึ่งมีการก่อความวุ่นวายถึง สาม จุดในปารีสเป็นการกระทำที่วางแผนกันมาแล้วอย่างดีด้วยนะครับ เดี๋ยวมีเหตุการณ์ในสนามสตาร์เดอฟรองนะครับ สังเวียนฟาดแข้งเกมกระชับมิตร
Où les explosions ont retenti.
ด้วยนี่นะครับเป็นในสนามสตาร์เดอฟรองนะครับ
เสียงระเบิดนะครับ
ระหว่างฝรั่งเศสกับเยอรมนีนะครับ
Et quand même, oui.
แตกตื่นครับเตะๆกันอยู่ แล้วก็มีแฟนบอลได้ยินเสียงระเบิดสองครั้ง
Où les explosions ont retenti.
เดี๋ยวลอง ไปฟังฟังดูนะครับ มีเสียง
Et quand même, oui.
นี่นี่ครับ
เสียงดังมากนะ ครับ
Où les explosions ont retenti.
เมื่อกี้ปา ติสเอฟรานี่ตกใจเหมือนกันนะครับ
แล้วไงต่อฮะเล่นต่อไหมครับอย่างนี้
มีสองครั้งก็ก็ยังเล่นกันต่อ
Et quand même, oui.
อ่า
อย่างไรก็ตามเนี่ยเกมการแข่งขันก็ดำเนินจนจบนะครับ แต่ว่า
โอ้
แฟนบอล บางคนเนี่ยก็ไม่
Où les explosions ont retenti.
กล้าออกจากสนาม
ครับ
บางรายเนี่ย ลงมาที่สนามด้วย เพราะว่าคือไม่ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อืม
ลงมากลางสนามเผื่อเผื่อจะปลอดภัยขึ้นนะครับ ก็
โอ้นี่มารวมกัน
รอจนเหตุการณ์จบอ่านี่คือภาพแฟนบอล
นี่มามารวมกันที่สนามเลย
รวมกันที่สนาม คือบางทีเสียงระเบิดเกิดขึ้นเนี่ยเราก็ไม่ทราบได้ บางท่านลงมากลางสนามเนี่ยจะรู้สึกปลอดภัยกว่าเนาะที่โล่งอะเนาะ
ตอนนี้ก็
ขึ้นไปอยู่บนอัฒจันทร์บางทีก็เวอร์เวอร์นิดนึง
ค่ะ
เกมนี้ฝรั่งเศสชนะเยอรมนี สองศูนย์ นะครับ นักเตะก็ตื่นตระหนกเหมือนกัน
Ne portent rien sur eux ou en tout cas pas d'armes.
เหตุการณ์ สงบ จึงค่อยๆเดินทางกลับบ้านนะครับ
Merci Rachid.
ก็
Alors que l'on apprend qu'un nouveau bilan fait désormais état de plus de quarante morts.
ส่วนการแถลงข่าวหลังเกมของผู้จัดการ ทีมของทั้งสองฝั่งเนี่ยต้องถูก ยกเลิกไปก่อน ซึ่งทางยุโรปเองก็ยัง
Euh...
Et là, au moment où je vous parle, il y a encore deux spectateurs qui sont obligés euh, de
ไม่ทราบ สาเหตุ ของการก่อความวุ่นวายกลางกรุงปารีสในครั้งนี้ ด้วย
ค่ะ
เหตุการณ์ครั้งนี้สำนักข่าว
euh, lever les bras.
ซี เอ็น เอ็น รายงานล่าสุดเข้ามามีผู้เสียชีวิตตอนนี้มากกว่า
ครับ
หกสิบ ศพแล้วครับ
อืม
โอ้โห
อืม
นะแต่ว่าโชคดีที่ในสนามนี่ไม่ได้เกิดเหตุร้ายในนั้นนะเพราะว่าคนไปดูนี่แน่นเหมือนกัน
ครับ
แน่นมาก